ตอนนี้ก็ช่างเจี๊ยบได้ขีดกรอบนะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ มีรอย เดี๋ยวก่อนให้ดู ก็คือตรงนี้ต้องเข้าไประหว่างตรงที่ผมหนานะคะ เพราะตรงนี้จะมีความยาวมาบังแต่ใต้ล่างมันบาง นี่ช่างเจี๊ยบขีดเข้าไปตรงนี้นะคะ กลมๆแล้วก็ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เกินมาน่าจะประมาณนี้เลย แต่เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะให้วัดอีกทีนึง ด้านหน้าก็ถึงตรงนี้นะคะ ที่ขีดจะเห็นเส้นด้านล่างนะคะ ก็คือเก็บหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ ในกรอบเส้นนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวช่างเจี๊ยบขีดให้เรียบร้อย โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือตัว U นะคะ ด้านหลังช่วงขวัญตรงที่มีความขาวตอนนี้เห็นดำมากๆ แล้วก็อาจจะมีแบบเห็นเงาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนาะอาการก็คือไม่ค่อยแดงเลยนะคะ ผมพี่ลูกค้าก็คือแบบเห็นแบบดีมากๆ แดงน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ปกปิดได้อย่างดีเลยนะคะ ส่วนหนังศีรษะเยอะๆหายไปเลย แล้วก็ผมที่มีอยู่ผสมกันอยู่ก็คือออกมาเนียนมากๆ ดูแบบ ดำขึ้นไปแบบอย่างดีเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ